เนี่ยเรือ เสียงคอปเตอร์ เนี่ยกลับแล้ว ไปดำน้ำมากลับแล้ว 22 เมษายน 2568 เวลา 12:27 น. รอเรืออยู่ที่ท่าเรือเสือดำ เดี๋ยวเรือจะมารับ เมื่อกี้ไปแล้วลำหนึ่ง เนี่ยท่าเรือเสือดำเนี่ยเสือดำ บ้านอ่าวสลัด เกาะกูด จังหวัดตราด 22 เมษายน 2568 นั่งอยู่ในทะเลนะ ท่าเรือมันอยู่ในทะเล เนี่ยเดี๋ยวเรือจะมาจอดตรงเนี้ย เดี๋ยวเรือจะมาจอดตรงเนี้ย เรือเสือดำโก 2เนี่ยเรือติดแอร์นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยวันนี้ นั่งสบายนั่งอยู่หน้านี่ นู่นมีอีกลำอยู่นู่นไกลๆ นู่นอีกลำหนึ่ง วิ่งคู่กันมา รับ รอเรือ ที่ท่าเรือเสือดำ เกาะกูด วันที่ 22 เมษายน 2568 เวลา อะไรวะ เที่ยงกว่าละเที่ยง 19 นาที เนี่ยเรือเข้าไปดำน้ำมา กลับแล้ว นี่ เที่ยงถ้ากลับออกไปตั้งแต่9 โมงเช้า พาไปดำน้ำ เล่นอะไรต่ออะไรข้างนอก มีอาหารให้กินด้วย มีกลับแล้วเนี่ย เยอะเลยเนี่ยมีหลายประเภท เนี่ยกลับแล้ว เนี่ยกลับ เที่ยงก็จะกลับ กินมื้อเที่ยงที่บ้าน มันเหมือนกันแหละ เดี๋ยวตอนเย็นพาไป ดูดวงอาทิตย์ตก เนี่ย แต่เมื่อวานไปสปีดโบ๊ทนะ11 คน นี่พระมาแล้ว ที่เกาะกูด เช้าวันที่ 22 เมษายน 2568 พระมาบิณฑบาต เป็นที่เรียบร้อย
ที่เกาะแรด
แววมาจากบ้าน สองซอง สองซองใน30 บาทด้วย ซองละ15 บาท ที่เกาะกูด เช้าวันที่ 22 เมษายนฝนตกหยิมหยิม เมื่อกี้ลงมาสู้มาแร่เลย แล้วก็ตอนนี้ตกหยิมหยิมแล้ว แล้วไปไหนต่อเนี่ยยะ นอน นอนรอเที่ยง เดี๋ยว 10 โมงไปซื้อปู เมื่อวานบอกเขาไว้แล้วเดี๋ยว10 โมงจะมาดู เขาบอกมีประมาณ6-7 โล เอาว่ายะ ระยะไม่กินของแพง ระยะไปซื้อตลาดบางใหญ่บอกตัวใหญ่กว่า มันมาจากอันดามัน มันนอนอยู่ในเรือ3 เดือนแล้ว
จุ๊บ ไอ้ท้องฟ้าที่เราเห็นสวยๆอ่ะเป็นข่าวเลยนะเมื่อเช้า
โล 400 เองเขาบอก5 ตัวโล
เขายังไงนะ
มันเป็นท้องฟ้าอะไรนะ
ท้องฟ้าสีทองไง
ท้องฟ้าเออ
เมื่อเช้าสรยุทธ์ออกข่าว
อืม
อ๋อเขาถ่ายทั่วประเทศเงี้ยเหรอ
มีทุก
เออ เห็นทั่วประเทศเลย
ว่ามันแรงมาก
เออไม่ใช่เฉพาะที่ตรงนั้น
เป็นเราที่โชคดี
ไม่ใช่เฉพาะที่ตรงนั้น
ที่เราชัดเพราะว่า
ที่เราไปวันนี้
อ๋อ